แม่ค้าทำไมมีผมอยู่ในแกงด้วยอ่ะ
สกปรกอ่ะสระผมบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้
พูดที่มันดีๆนะมากล่าวหาฉันแบบเนี้ยฟ้องได้นะ
เมื่อวานแกงเขียวหวานร้านพี่ยังทำให้หนูท้องเสียอยู่เลย
เออฟ้าแกงที่เหลือเททิ้งไปนะช่วงนี้อากาศมันร้อนของมันเสียง่ายน่ะ
เรื่องอะไรจะเอาไปเททิ้ง อุ่นขายได้ตั้งหลายวัน
มีอะไรกินบ้างครับเนี่ยแม่ค้า
มีแกงส้มแกงเขียวหวานแล้วก็ผัดเผ็ดจ้ะ
อืมงั้นเอาแกงส้มราดข้าวจานหนึ่งครับ
ได้จ้ะนั่งรอก่อนนะเดี๋ยวเอาไปให้ ได้แล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
กินให้อร่อยนะ
ขอบคุณครับ แม่ค้าทำไมมีผมอยู่ในแกงด้วยอ่ะ
เส้นผมใครของเธอเองหรือเปล่าตอนฉันตักยังไม่เห็นมีเลย
แต่ว่า
อ่ะอ่ะอ่ะถ้าไม่สบายใจเดี๋ยวฉันตักชามใหม่ให้ก็ได้
ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวคิดเงินเลยแล้วกัน
ทั้งหมดห้าสิบบาท ผมตัวเองหรือเปล่าก็ไม่รู้ มาโทษฉัน อะไรดีคะ
เอาแกงเขียวหวานแล้วก็ข้าวสวยถุงหนึ่งค่ะ
ได้จ้ะรอแป๊บนึงนะ
หกสิบค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้างลูกวันนี้ขายหมดไหม
ไม่อะแม่ วันนี้แม่กินแกงที่เหลือนะมันเหลือเยอะเลยอะ
ได้สิลูกเออฟ้าแกงที่เหลือเททิ้งไปนะช่วงนี้อากาศมันร้อนของมันเสียง่ายน่ะ
รู้แล้วนะแม่ เรื่องอะไรจะเอาไปเททิ้ง อุ่นขายได้ตั้งหลายวัน อ่ะแม่
ฟ้าแม่ว่าแกงเขียวหวานเนี่ยเหมือนจะเสียแล้วนะ
ไม่เสียหรอกแม่มันก็รสชาตินี้แหละ โอ้ย ลูกค้าหายไปไหนหมดเนี่ย น้อง วันนี้ไม่กินข้าวร้านฉันเหรอ
ไม่อะค่ะ เมื่อวานแกงเขียวหวานร้านพี่ยังทำให้หนูท้องเสียอยู่เลย
เอ้า พูดที่มันดีๆนะ มากล่าวหาฉันแบบเนี้ยฟ้องได้นะ
ฉันไม่มีแรงมาเถียงกับพี่หรอก แต่ฉันคงไม่กินร้านพี่แล้วอะ
อ๋อ ไม่กินก็ไม่ต้องกิน ฉันไม่ง้อหรอก
ดูทำดิ จะท้องเสียก็ไม่แปลกหรอก
ทำไมวะร้านนี้เขาทำไม่สะอาดเหรอ
ก็เออดิ เมื่อวานฉันมากินอ่ะ มีเส้นผมอยู่ในอาหารด้วย
อืม ผมแกเองหรือเปล่า
จะบ้าเหรอ ผมฉันสั้นขนาดเนี้ย ผมยายแม่ค้าหนุ่นยาวขนาดนั้นอ่ะ
อีเป็นฉันก็กินไม่ลงหรอกสกปรกอะสระผมบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้
อืมไปเถอะ
มา
ทำไมช่วงนี้ของมันแพงแบบนี้เนี่ย ขายไปก็ไม่รู้จะได้กำไรหรือเปล่า หมดอายุแล้วนี่ นี่แม่ค้าเอาของหมดอายุมาขายได้ยังไง
ไหนไหน หมดอายุจริงๆด้วยอ่ะ เดี๋ยวฉันเอาไปทิ้งให้นะ อย่าบอกใครล่ะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวฉันเอาไปทิ้งให้เอง เอาว่าเถอะน่ะเดี๋ยวฉันไปทิ้งให้เอง ถ้าเธอไปขายอีกจะทำยังไงอะ
ก็ได้
คิดตังค์
ฟ้าเห็นเกลือแร่ไหมลูก
อยู่ในลิ้นชักตรงเคาน์เตอร์อะแม่
จ้ะ
ประหยัดไปตั้งหลายบาท ฉลาดจริงๆเลยฟ้าเอ้ย โอ้ย ร้อนว่ะ สักหน่อย เฮ้ย โอ้ย โอ้ย ละลายหมดแล้วว่ะ คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ทิ้งทั้งหม้อก็เสียดาย โอ้ย หนูออกไปขายของก่อนนะแม่
จ้าลูกขายดีๆนะ
แม่กินอะไรอ่ะ
แม่ก็แบ่งแกงที่ฟ้าทำไว้ไง
รสชาติเป็นไงบ้างอ่ะแม่
ก็ปกตินะลูกทำอาหารอร่อยอยู่แล้ว
งั้นหนูไปก่อนนะ
จ้า
รับอะไรดีคะ
มีอะไรบ้างคะเนี่ย อุ้ยน่ากินมากอ๋องั้นเอาแกงเขียวหวานจานนึงค่ะ แกเอาอะไรไหมอ่ะ
ไม่เอาอ่ะฉันยังไม่หิวเลย
จานเดียวนะคะ นั่งรอก่อนได้เลยค่ะ ได้แล้วค่ะ ลูกค้าหายไปไหนหมดนะ แม่ โอ้ย แม่ แม่เป็นอะไรอ่ะ
แม่ปวดท้องมากอะฟ้า แม่ไม่ไหวแล้วลูก
แม่ใจเย็นนะ เดี๋ยว เดี๋ยวหนูพาแม่ไปโรงพยาบาล ไปไปแม่ ค่อยๆลุก โอ้ย ค่อยๆเดินแม่ระวังลื่น
นี่เธอเอาอะไรใส่ให้เพื่อนฉันกิน รู้ไหมว่าตอนนี้เพื่อนฉันอยู่โรงพยาบาล
ค่อยคุยได้ไหม ฉันต้องพาแม่ไปโรงพยาบาล
แม่เธอก็คงกินอาหารของเธอสิ ถึงได้เป็นแบบเนี้ย
เธอพูดอะไรของเธออะ
หมอบอกว่าเพื่อนฉันอาหารเป็นพิษ เพราะกินอาหารที่มีสารปนเปื้อนเข้าไป
นี่อย่ามาใส่ร้ายฉันนะ เพื่อนเธอไปกินของที่อื่นมาหรือเปล่าก็ไม่รู้
ก็หลังจากที่เพื่อนฉันกินอาหารของเธอ ก็ปวดท้องเลย จะเป็นร้านอื่นได้ยังไงล่ะ
โอ้ย โอ๊ยแม่
แม่ค้าทำไมมีผมอยู่ในแกงด้วยอ่ะ
หมดอายุแล้วนี่ โอ้ย ละลายหมดแล้วว่า คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ทิ้งทั้งหม้อก็เสียดาย
คุณแม่ของคุณเกิดท้องร่วงอย่างรุนแรง และอาเจียนจนร่างกายขาดน้ำเฉียบพลัน เพราะได้ทานอาหารที่มีสารปนเปื้อนเข้าไป
เฮ้ยทำไมร้านนี้เจ๊งแล้ววะ
นี่แกไม่รู้หรอว่าร้านเนี้ยสกปรกมากทำลูกค้าท้องเสียเกือบตายแล้วนะ
จริงเหรอแก
จริงสิขนาดแม่เจ้าของร้านยังเกือบไม่รอดอ่ะเพราะว่ากินอาหารที่ลูกตัวเองทำ
จริงเหรอแกทำไมเขาทำอาหารไม่นึกถึงความปลอดภัยของคนกินเลยอ่ะ
ก็มักง่ายไงดีแล้วแหละได้รับผลกรรมที่ตัวเองทำแม่ก็ป่วยร้านก็เจ๊ง
ทำอะไรไม่คิดเลยไปเถอะแก